เหตุผลอะไรที่ยังมีคนไม่ชอบ LISA BLACKPINK อยู่ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปพูดถึงเรื่องของแอนตี้แล้วก็คนไม่ชอบน้องลิซ่านะครับผม น้องเป็นคนที่ถ่อมตัวและวางตัวดี แต่ก็ยังมีคนไม่ชอบเยอะมาก โซโล่ที่จะมาคงเจอศึกหนักทั่วทุกทิศทางแน่ๆ อยากทราบเหตุผลว่าทำไม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า เมื่อก่อนเนี่ยชอบลิซ่ามากเลยเพราะเห็นว่าเป็นคนไทยและน่ารักดี ฟังเพลงของ BLACKPINK ตลอด แต่เรามาเริ่มเฉยๆกับ BLACKPINK และลิซ่าตอนที่ BLACKPINK ดังมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าแฟนคลับก็เยอะขึ้น ซึ่งมันก็จะมีแฟนคลับที่อวย BLACKPINK แล้วด่าวงอื่นเยอะขึ้นตามไปด้วย อย่างที่เขาบอกกันน่ะว่าแฟนคลับเป็นหน้าตาของศิลปิน ถ้าแฟนคลับดีน่ารัก มันก็จะทำให้คนสนใจตัวศิลปินมากขึ้นไปด้วย แล้วด้วยตัวของลิซ่าที่ดังมากๆ ทำให้มีแฟนคลับเยอะกว่าคนอื่นในวง มันเลยทำให้เราสามารถเห็นคนประสาทจุดๆๆที่ติ่งลิซ่า หรืออาจจะเป็นพวกชอบเสี้ยมเยอะกว่าคนอื่น มันเลยทำให้เริ่มไม่อยากที่จะตามวงนี้ต่อ เพราะเราไม่อยากที่จะประสาทเสียกับคนพวกนี้ สรุปก็คือไม่ได้ไม่ชอบลิซ่า แต่ไม่ชอบแฟนคลับบางกลุ่มของลิซ่า เลยทำให้เราไม่ค่อยได้ตามวงนี้ แต่ไม่ได้ไปด่าหรือแอนตี้ลิซ่านะ แค่อาจจะไม่ได้ตามวงหรืองานต่างๆของ BLACKPINK มากเท่าเมื่อก่อนแล้ว ความเห็นต่อไปนะครับผมนึกเหตุผลอื่นไม่ออกเลยครับ นอกจากคำสั้นๆ คนเหล่านั้นเขาอิจฉาครับ ปกติถ้าเราจะไม่ชอบใครสักคน ก็เพราะเขาเป็นคนไม่ดีทำร้ายคนอื่น แต่ในกรณีของน้อง น้องไม่เคยทำร้ายใครเลย ไม่ทำตัวเสื่อมเสีย จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่ทำให้ต้องเกลียด อิจฉาแรกคนเหล่านั้นอิจฉาที่น้องได้รับความรักมากมาย แต่ในชีวิตจริงคนที่เก่งหลังคีย์บอร์ดเหล่านั้นแทบไม่มีตัวตน ไม่ได้รับความรักหรือการยอมรับจากคนรอบข้าง น้องเป็นคนที่คนเหล่านั้นถึงแม้จะใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่มีวันได้เป็น อิจฉาที่2คือ น้องได้รับความรักมากกว่าคนที่เขารักหรือชื่นชอบ เด่นเกินหน้าเกินตา เขาคิดว่าคนที่ตัวเองชอบดีกว่า เก่งกว่า ควรจะได้รับความรักมากกว่า ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว หากเรารักใครชอบใคร ก็แค่สนับสนุนเขาตามกำลังของเรา โดยไม่ต้องไปทำร้ายใครเลย อิจฉาที่3คือ ตัวตนและความสามารถบ่อยครั้งที่ภาพติดตาสำหรับทุกคน คือวันที่น้องประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีไปหมด สุดทางไปซะหมด จนลืมช่วงเวลาที่น้องฝึกซ้อมทุ่มเทตลอดระยะเวลา ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก cover dance ในประเทศไทย และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คนเหล่านั้นมักจะติดอยู่กับกำแพงของตัวเองที่ก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ จึงเอาน้องมารับความเกลียดชัง และเป็นข้ออ้างที่ตัวเองยอมแพ้ คนที่อิจฉาคนอื่นน่าสงสาร เพราะเขาจะไม่มีวันหาความสงบสุขให้ตัวเองได้เลย ต้องสร้างเรื่องหาเรื่องเกลียดชังไปตลอด ทำไปชีวิตตัวเองก็ไม่ดีขึ้น ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะคิดได้ และหาความสุขของตัวเองเจอในสักวัน ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม แอนตี้ต่างชาติไม่เท่าแอนตี้ไทย แอนตี้ในไทยเท่ากระจุกขนเพชร วุฒิภาวะก็เตี้ย การอบรมเลี้ยงดูจากทางบ้านก็คงจะบกพร่อง นี่พวกเธอไม่ภูมิใจเลยเหรอที่คนไทยไปสร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักมากขึ้น ในทางที่ดีด้วย แต่พวกเธอดันเกลียดน้องเพราะเหตุผลกากๆ เช่นน้องเคมีชิปกับหลายคนมาก ไม่ใช่แค่วงผู้ของเธอ วงอื่นเขาก็เอาไม่แค่วงเกาหลี ลึกๆของคนที่ไม่ชอบน้องคือหวงผู้กับดังกว่าวงตัวเอง แล้วโยนขี้ให้แฟนคลับว่าเพราะแฟนคลับขี้อวยเลยไม่ชอบ งงในงง วงที่ตัวเองติ่งก็ต้องอวยเปล่า คุณอวยวงตัวผู้ของคุณ ฉันก็ไม่เห็นจะไปเกลียดวงคุณเลย อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ที่มักเห็นบ่อยบอกไม่ชอบเพราะแฟนคลับ บางคนเขาก็ไม่ได้แยกแยะบอกแฟนคลับเป็นหน้าตาของศิลปิน เพอๆเห็นเป็นดิสรูปลิซ่าเม้นหรือทวิตก็คิดว่าเป็นลิซ่าเองเหรอ แล้วมาลงที่ลิซ่า ตั้งแต่ตามน้องมาอย่างในทวิตเตอร์เห็นติ่งเกือบทุกด้อมที่แซะลิซ่า ทั้งด้อมไทย ด้อมจีน ด้อมญี่ปุ่น ดิสมีทั้งไอรีน วี และอีกเยอะแยะ แต่นี่ไม่เคยว่าหรือลงที่ไอดอลเขาหรือเกลียดไม่ชอบเลยนะ แต่กับลิซ่าไม่เข้าใจเหมือนกัน พอเป็นน้องหลายๆด้อมแยกแยะไม่ได้ แค่เป็นดิสลิซ่าคือลงที่น้องตลอด แล้วมักจะมีเหตุผลรองรับว่าไม่ชอบเพราะแฟนคลับ เป็นติ่งมาเท่าที่เห็นด้อมไหนบ้างไม่มีคนปสดคิดว่าส่วนหนึ่งที่แอนตี้ไม่ชอบเพราะไม่ได้รัก ชอบมากพอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมากกว่า ความเห็นต่อไปนะครับผม บางทีเพราะตัวแฟนคลับเองคนดีมีนะ แต่ก็แหละ FC มาก คนดีก็มาก คนปสดก็มากเช่นกัน บางคนปสดเวลามีคนติอะไรแบบที่ไม่ใช่ในทางที่ดี หรือพูดถึงลิซ่าแบบไม่ถูกใจ ก็พานด่า ก็แซะคนด่าเขาหมด ไม่ดูเหตุผลหรืออะไรต่างๆ เราก็อาจจะปสดด้วยที่ผ่านไปถึงตัวศิลปิน ไม่ได้ชอบแต่ไม่ได้แอนตี้ ทั้งที่เขาไม่ผิด แต่บางทีแฟนคลับก็เป็นส่วนหนึ่งของหน้าตาศิลปินนะสำหรับคนนอกที่มองเข้ามา ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อได้ในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ